คือชีวิตประจำวัน อะไรเนี่ย โอ้โห กาแฟดำยามเช้า กาแฟดำใส่นมครับ อุ๊ย อะไร จะทำคอนเทนต์หรือเนื้อหาอะไร เอาหมดแล้วเหรอเนี่ย อ้าว ไม่ตรงปกนะครับ ที่เห็นทานอยู่นี่คือเนสกาแฟครับ นี่ กาน้ำยี่ห้อ Panasonic น่าจะ โอ้ เกือบ 20 ปีแล้วนะครับ เครื่องนี้ ยังใช้งานได้เหมือนเดิม อ้าวครับ กาแฟ ครับ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร ชีวิตนี่ มีแต่หนี้ ยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้ อินทผลัมครับ ตู้เย็นก็มีแต่น้ำ กาแฟสักแก้ว อรุณสวัสดิ์ครับ